เมื่อมีถนนจากถนนหมายเลขยี่สิบสอง เข้าสู่ มหาวิทยาลัยผ่านประตูหมายเลขหนึ่งนะครับ ถนนเส้นนี้ชื่อว่าถนนวปรสามหกหก เมื่อผ่านมาถึงประตูหนึ่งซึ่งเป็นประตูพญานาคเนี่ยนะครับที่ท่านเห็นเนี่ย ก็จะเชื่อมต่อถนนหลักของภายใน วิทยาเขตบกชกส ก็เป็นถนนหมายเลขหนึ่งนี่นะครับ ก็ต้องผ่านประตูทางเข้าหลักของ วิทยาเขต ซึ่งวิทยาเขตก็มีหลายประตูนะครับแต่ว่าประตูหลักแล้วเป็นประตูที่สำคัญที่สุดเนี่ย ท่านก็จะเห็นที่ประตูนี้มีรูปพญานาคสององค์ โอบล้อม คำว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร นั่นก็สื่อความหมายว่า ประตูนี้จะเป็นประตูพญานาค แล้วก็พญานาคนั้นก็เป็นสิ่งที่ชาว อีสานตอนบนลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยเคารพนับถือ นะครับแล้วก็พญานาคนี่ก็ มีความผูกพันและความสำคัญ กับ ทาง การเกษตรด้วยนะครับเพราะนั้นประตูหมายเลขหนึ่งเนี่ยก็เลยสร้างเพื่อจะเป็นสัญลักษณ์ของ พญานาคสององค์นะครับแล้วก็โอบอุ้ม มหาวิทยาลัยแล้วก็คุ้มครองมหาวิทยาลัยอยู่ ก็เลยเป็นที่มาของประตูพญานาคประตูหนึ่งที่เป็นประตูหลักที่เข้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร ก็จะต่อเชื่อมมานะครับพอเข้ามาสักนิดเนี่ย ก็ก็จะผ่าน วงเวียน ที่มีคำว่า วนานันทอุทยาน เลยมานิดหนึ่งก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของถนนหมายเลขหนึ่งถนนหมายเลขหนึ่ง ทางมหาวิทยาลัยก็ได้ขอ ชื่อ เพื่อเป็นเกียรติประวัติของผม ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งและเป็นรองอธิการบดี คนที่หนึ่งของมกชส ก่อนที่จะกลับไปเป็นอธิการบดีคนที่สิบสามและนายกสภามหาวิทยาลัยคนที่ยี่สิบแปดของมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับถนนหมายเลขหนึ่งก็จะเป็นถนนหลัก ที่ต่อเชื่อมจากถนนวปรสามหกหกเนี่ยตรงเข้ามา ที่จุดศูนย์กลางของวิทยาเขต แล้วก็จะทะลุไปถึง สุดที่เลยนะครับมีความยาวประมาณแปดร้อยเมตรนะครับ ทีนี้ เ เมื่อถนนหมายเลขหนึ่งเนี่ย เข้าผ่านประตูพญานาคมาแล้วก็ ก็จะผ่านคำว่าวนานันทอุทยาน เสร็จแล้วก็จะมาที่ลานพระพิรุณทรงนาค ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ฉะนั้น ประตูพญานาค กับ ลานพระพิรุณทรงนาคก็มีความสัมพันธ์กันเพราะว่าเป็นพระพิรุณทรงนาคเป็น เป็นเป็นเทพแห่งฝนแล้วก็มีพญานาคเป็น ผู้ที่ ที่ที่รองรับกิจกรรม ของ องค์พระพิรุณก็เลยเป็นที่มาแล้วก็สอดคล้อง กัน นะครับว่าประตูเป็นประตูพญานาคและเป็นพญานาคที่ที่คุ้มครอง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครที่พื้นที่เชียงเครือ แล้วก็ มาถึง ลานพระพิรุณทรงนาคซึ่งเกิดเป็นเป็นเทพ นะครับประจำ กระทรวงเกษตรประจำมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่เกี่ยวกับการเกษตรเนี่ยนะครับแล้วก็มีพญานาคเป็นผู้ที่ ที่ดูแลปกป้องพระพิรุณก็เป็นที่มาของลานพระพิรุณทรงนาคครับ